แม่แม่
งวดว่างหันได้เจ็ดแปด
อืม
ตรงๆเลย
ครับ
สวัสดีครับแม่ดวงสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี
สวัสดีค่
อ่ะแม่ดวงสวัส
จ้า
ะ
ดีครับ แม่ดวง
สวัสดีแม่ดวงค่ะ
สูตรอะไรนะแม่
สูตรหมอเป่า
สูตรหมอเป่าตัวไหนเนาะสูตรหมอเป่าเนี่ยเนาะ
หมอเป่า หมอเป่า
หมอเป่าบ่เคยได้ยินเนาะ
สูตรหมอเป่านี่เป็นสูตรของปู่เพิ่นให้มา
อ๋อ สูตรหมอเป่า
ปู่เพิ่นเพิ่นเป็นหมอเป่าหมอรักษา อันเด็กน้อยรักษาไข้รักษาหยังแต่สมัยโบราณเนาะ
ค่ะ
หมอเป่าเป่า
ก็เลยเอิ้นว่าหมอเป่า ตั้งแต่กี้เพิ่นสิเพิ่นสิเข้าทุกงวดของเพิ่นถูกทุกงวดทุกงวด
หมอเป่า
ก็บ่ได้สนใจว่าเพิ่นเอามาแต่ไส
ค่ะ
แต่ตอนนี้เพิ่นเสียไปหลายปีแล้ว ก็เลยไปไปเห็นสูตรเพิ่นก็เลยมาไล่เบิ่งงวด มันมันสิเข้าสามโตวมาละสามงวด
ค่ะ
ก็เลยเอามาเอามาลงคลิป เอามาลงคลิปเข้าสามงวดเนาะ
อืม
แต่ว่ามันสองโตว
ส่วนมากสูตรเพิ่นนี่ มีสองโตสามโต
มันสิมีสามกับสอง
แต่ว่าขันเข่านี่ส่วนมากสิเข่าสามโตหรือสองโตแม่
แต่ส่วนมากเข้าสามตัว
ถ้าเข่านี่เขาตรงๆเลยบ่
แม่น
ป๊าด
แต่เราเอามาเฮ็ดนี่เข้าสอง
อืม
เพราะว่าเราเราบ่เคยจับเนาะ
หมายความว่าตำรานี่แม่ไปเห็นโดยบังเอิญแม่นบ่
ไปเห็นอยู่ในอั่นเพิ่นเอาไว้ในตู้หั้นล่ะ
เพิ่นหักบ่ได้สอนแม่นบ่แม่ไปศึกษาเองแม่นบ่
เพิ่นบ่ บ่เพิ่นบ่ได้สอน
ตั้งแต่แม่ศึกษามานี่เขาจักงวดแล้วค่ะ
เข้าสามงวดแล้ว
ป๊าดแม่คือเก่งแท้ศึกษาเองยังเขาสามงวด
แต่ว่าสองโตเข้าสองโต
อืม
งวดว่างหั้นเจ็ดแปดก็เข้าตรงตรงๆแต่แต่บ่ได้ออกคลิป
แต่ละงวดนี่ให้จักคู่จักหางแม่
มันสิมีหกเจ็ดหางอยู่เดะ
อืม
เพิ่นก็ว่าหลายเนาะ
อืม
ก็เลยบ่ค่อยสนใจ
ถ้าแม่นเป็นสูตรเป็นตำรานี่มันก็ค่อนข้างจะหลายโตแม่นบ่จ้ะ
อืมมันหลายโตเพิ่นก็ว่ามันหลายก็เลยบ่ค่อยได้สนใจมัน
ค่ะ
บางหั้นก็เลยบ่บ่ออก
อืมบ่ได้ออกคลิป
บ่ได้ออกคลิป
งวดเมื่อกี้นี่บ่ได้ลงช่องเลย
บ่ก็เลย <laughs> เลขออกมาก็เจ็ดแปดเอ้ามันเข้าอยู่ตั่วนี่
ค่ะ
ก็เลยเอามาอีกงวดว่างหั้นนั่น
อืม
เข้าสี่ห้า
แน่
งวดว่างหั้นนั่น
ต่องวดตัวนี่บ่ได้ลงซ้ำแล้วเจ๊ตังก็บ่ได้ถามแม่เนาะ
ก็ลงลงอยู่มีแต่ช่วงช่องเพิ่นนี่ลงอยู่
ลงบ่กี่ช่องแม่นบ่จ้ะอืม
อั่นก็หลายช่องอยู่แต่ว่ามันเลขหลายโตเนาะ
ค่ะ
แต่ก็มาจับเอานะครับเนาะ
มันก็เลยบ่อันนั้น มันมันบ่เข้าตัวเน้นน่ะนะ
ครับ
ค่ะ แต่ก็ถือว่าเข้าเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าก็เข้าดีอยู่ สูตรนี้ถ้าจับถูกเข้าทุกงวดถ้าจับถูก
ถ้าจับถือเข้าสู่งวด
แม่น นอกจากว่าเราสิจับบ่ถูกนะ
อืม
นี่เครื่องเบิดมันมีจักจุดกุดครับคุณแม่
เลขทั้งเบิดน่ะมันมีสิมีประมาณสิบคู่นี่ล่ะ
สิบคู่
อืมสิบคู่
ก็ถือว่าบ่หลายเนาะครับ
สิบคู่นี่ล่ะเราเราไปจับดึงออกมาให้มันน้อยลงน่ะนะ
ครับ
แม่เอาออกมาจากคู่บัดนี้
อยู่นี่เอาออกมางวดนี่บ่แม่นหกหรือเจ็ดคู่นี่ล่ะ
อืม
อืมแต่ถ้ามาก็มาตรงๆเลยบ่ครับ
แต่ถ้ามาก็มาตรงๆ
อ๋อ
มาเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วมันมันสิเข้าทุกงวด
ครับ
อืม
ถ้าเราจับถูก
แสดงว่าเลขวิ่ง เลขวิ่งนี่ มีทุกงวดเลยแม่นบ่แม่
เลขวิ่งนี่งวดนี้ก็สิมาหกคือเก่า
หึ
โอ้วิ่งหก
หืม
ตัวใดแม่
สิสิมาหกงวดนี้
วิ่งหก
วิ่งหก
แต่ละงวดให้วิ่งจักตัวแม่
อันงวดละสองตัวงวดนี้วิ่งหกกับสี่
หกกับสี่
อืมหกกับสี่
หกกับสี่
หกกับสี่แต่แม่ดวงมากงวดนี้คือหกสี่หกห้า
โอ้มันมาน้ำกันหมอไม่ดวง
มันมานำกัน
กอดข้อกันมาตัวนี่
แม่น
หกกับสี่นะคะตัวเลข
ตัวที่มากแห้งคือหกสี่กับหกห้า
ของแม่ดวง เลขวิ่งนี่ส่วนมากเขาสุงวดบ่แม่
เลขวิ่งนี่เข้าทุกงวดอยู่เดะ
อืมบ่ค่อยพลาดบ่
แต่ว่า บ่ค่อยพลาดเลขวิ่งนี่
ค่ะ
สี่กับหกห้านะครับ
มักสิมางวดหันก็มา
อืม
ก็เลย
ชอบหกสี่หกห้า
มาคิดเบิ่งสูตรกับเดินดีอยู่ก็เลยว่างวดนี้ก็เลยเอามาอีก
อืม
ค่ะ
เอา
งวดนี้แม่เฮ็ดไว้แล้วบ่จ้า
เฮ็ดไว้แล้วจ้ะ
เฮ็ดไว้แล้วมาแล้วท่านผู้ชม
บ่ เฮ็ดไว้แล้วว่าซั่นพี่น้องอ่ะเดี๋ยว
เฮ็ดไว้แล้ว เพิ่นเพิ่นก็ว่ามันหลายเนาะก็พยายามดึงออกมาให้มันน้อยที่สุด
ให้ ให้แม่ดวงอ่านให้ฟังก่อนเนาะ
แม่จำได้บ่จ้ามีตัวใดแน่ ให้แม่เว้า
จำบ่ค่อยได้ปานใด
เว้าให้ฟัง
โตนี่
สิมี
ก่อน
บ่แม่
อืม
อ่ะให้แม่เบิ่งอ่านให้ FC ฟังซะก่อนนะแม่
มันสิมีแปดเก้าหนึ่งคือคือเลขถูกเด้อ
ค่ะ
ขอปูอยู่นี่แปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งนี่
ค่ะ
แปดหกหนึ่งนี่ที่เป็นเลขถูก เลขสูตรสิมีสองแปดสองเก้า
ค่ะ
เจ็ดศูนย์หกห้าสี่หกหกเจ็ดสองสี่
ค่ะ
อืมเอา
เลขสูตร
เลขสูตร
อ่ะครับเอา
แต่ว่าแม่ดวงมาหกหากับหกสี่
ครับ
ตัวเลขของ
ไอเฮ็ดไม่โดนนะบ่แม่สูตรนี่
เฮ็ดหมู่บ้านนี่
เฮ็ดเมื่อวานใหม่ๆสดๆตัวเนี่ยครับสูตรใหม่ๆสดๆเด้อครับเด้อ
เฮ็ดหมู่บ้าน แม่น อือ
เป็นตัวเลขของแม่ดวงหรือว่าเจ๊ดวงแม่นบ่
จ้ะ
ตัวเลขของแม่นี่เป็นสูตรคิดคำนวณสูตรอีหยังก็แม่ลืมแล้ว
สูตรหมอเป่า
แม่เอามืออันนี้มาจับตรงกลางในข้างล่างมันพัด
สูตรหมอเป่า อืม
เออจับจับตรงกลางพอดี
ร่มพัด
อ่ะโอเค
ครับ
อ่ะชัดแล้วบ่พี่น้อง
สูตรหมอเป่าทำต่องวด
ชัดเจน FC นะครับ
จ้ะ สูตรหมอเป่าแม่ดวง
สูตรหมอเป่าให้มาแล้วนะคะสำหรับตัวเลขของแม่ดวงเนาะตัวที่อยู่ในวงกลมสีแดงจะเป็นตัวที่เน้นแม่นบ่ค่ะแม่
แม่นจ้ะ
สามตัวจะเน้นไปที่แปดเก้าหนึ่งสองตัวจะมีหกห้าแล้วก็สี่หกส่วนเลขเด่นนี่แม่บอกว่า
สี่กับหก
สี่กับหก
หกกับสี่
กอดข้อกันมา
ครับ
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ๋อส่วนตัวอื่นนี่จะเป็นตัวรองแม่นบ่ค่ะ
ตัวอื่นน่ะสิเป็นตัวรอง
ตัวรองจะมีหนึ่งเก้าสองแปดแปดหกหนึ่งแปดหนึ่งสองเก้า
ตัวรอง แต่แปดหนึ่งนี่อยู่ในสูตรอยู่
เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดและสองสี่เนาะ
แปดหนึ่ง จ้ะ
แม่ดวงครับสี่เบิ่งเนี้ยโตแม่ดวงที่มักที่สุดโตไหนครับเอาเอานิ้วสี่เบิ่งเนี้ย
มากที่สุด นี่นี่นี่
หกหาบ่ครับ
มากที่สุด
ครับ
ชอบที่สุด
หกห้า
หก
คือหก
สี่หก
ห้ากับสี่หก
ห้า
มากที่สุดบ่แม่ตัวนี้
วิ่ง
แม่นเด้อ
หกเด่นหกเด่นสี่
แม่มันใจจักเปอร์เซ็นต์จ้ะตัวนี้
มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นละนี่
ตัวนี้มันใจว่ามันสิออกร้อยเปอร์เซ็นต์บ่จ้ะ
แม่น
โอ้
จังไดก็ออกคิดว่านี่
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อแม่ดวงสี่ให้เด้อมันสี่
อ่ะจังใดก็ออกครับ
งวดนี้ต้องมีหก
ไป วงกลมสีแดงหกหานะครับ
อืมงวดนี้ต้องมีหกแม่ดวง
จังได้ก็ออกแม่ว่า มั่นใจว่าจังได้ก็ออก ตัวที่สิออกก็คือเลขหยังแม่เบ้าให้ฟังดังๆเลยจ้ะ
จังไดก็ออก หกห้า
หกห้า
หกห้าหกสี่สองตัว ชอบมากที่สุด
ที่มั่นใจที่สุด สองตัวนี้
จ้า
สามตัวได้แม่
สามตัวแปดเก้าหนึ่ง
ชุดนี้เลย
แมน
ให้ FC จัดเต็มได้คือชุดนี้แมันบ่จ้า
แมนจ้ะ
ตัวเลขของแม่ดวงนะคะ
ขอบคุณแม่ดวงเนาะ
แม่ดวงขอบคุณหลาย ๆ จ้า
จ้า
สวัสดีโชคดีเน้นในวง
เป็นแนวทางเท่านั้น
ขอบคุณมากครับ
แล้วกันนะครับ
นะคะ
ผมแม่ดวงคร
ท่านผู้ชม
FC
ับ
แม่ดวงปู่ที่อยู่ที่ปู่ลานธรรมครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม